สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับการไปทำพาสปอร์ตนะครับ ผมอยู่ที่ ภาคอีสานนะครับ ผมไปทำที่เซนทรัลอุดรนะครับ มีที่เดียวนะครับก็คือเซนทรัลอุดรนะครับที่ใกล้นะครับแล้วก็จะมีที่ขอนแก่นนะครับ แต่ว่าผมมารีวิวที่ไปทำที่เซนทรัลอุดรนะครับ นะครับนี่นะครับได้รับวันนี้นะครับเป็นพาสปอร์ตนะครับ นะครับ พาสปอร์ตนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับได้รับเรียบร้อยนะครับ ทีนี้จะมา รีวิวนะครับแนะนำว่าขั้นตอน เป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็คือเรื่องระยะเวลานะครับ ผมไปทำ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ ที่ 17 นะครับ ผมได้รับวันนี้ก็คือวันพฤหัสนะครับ วันที่ 20 นะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ ผมนับดูจาก status ในการส่งนะครับ ก็คือใช้เวลาอยู่3วันนะครับ3วันนะครับ ก็ถือว่ารวดเร็วนะครับรวดเร็ว พอดีมีแผนไว้จะไปเที่ยวก็คือวันศุกร์นี้นะครับ ทีนี้ <coughs> ในการทำนะครับพาสปอร์ตก็คือเรื่องราคานะครับ ตอนนี้ก็คือราคา เล่มละ ถ้าเป็น 5 ปีนะครับ อันนี้ผมทำที่ 5 ปีนะครับ 1,000 บาทนะครับ รวมค่าส่งก็คือ 40 บาทเป็น 1,040 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่จะไปทำ10 ปีนะครับ 10 ปีก็จะเป็น 1,500 บาท แล้วก็บวกอีก 40 บาทนะครับ เป็นค่าขนส่ง นะครับนะ ทีนี้นะมารีวิวนิดนึงนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับที่ไปทำก็คือใช้บัตรประชาชน นะครับ เพียงใบเดียวก็ไปทำได้นะครับทำง่ายๆนะครับ ก็คือไปที่ชั้น 3 นะครับเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุดรธานีนะครับ ชั้น 3 นะครับ แล้วก็ ขึ้นไปเอาบัตรคิวนะครับ บัตรคิวนะครับเพื่อทำนะครับ ในการทำก็จะได้บัตรคิวมานะครับ เราก็จะมี เอกสารนะครับ1แผ่นนะครับ ไป วัดส่วนสูงนะครับ แล้วก็รอคิว พอไปถึง เข้าไปเตรียมตัวทำพาสปอร์ตนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการ สแกนนะครับ สแกน ลายนิ้วมือก็คือ ด้านซ้ายมือก่อนนะครับ 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ด้านขวามือ 4 นิ้วนะครับ แล้วก็นิ้วโป้งพร้อมกันนะครับนะเสร็จแล้วก็มีการเซ็นนะครับ เซ็นชื่อนะครับ เซ็นชื่อนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป หน้าตรงนะครับ แต่เป็นขาวดำนะครับ ขาวดำทีนี้พอเสร็จนะครับ ก็จะทำง่ายมากนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับสำหรับของผู้ใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าใครที่สนใจที่อยากไปทำนะครับนะใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับนะทีนี้ ก็ ผมก็จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของการทำพาสปอร์ตของเด็กนะครับของเด็กก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ ผมก็พา ลูกไปทำนะครับ ไปทำก็เหมือนเดิมนะครับที่เซ็นทรัลพลาซ่าเหมือนเดิมนะครับ แต่ของเด็กเนี่ยจะมีความยุ่งยากนะครับ ความยุ่งยากขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเด็กจะต้องเตรียมอะไรบ้างหนึ่ง นะครับ บัตรประชาชน ตัวจริงนะครับสอง ทะเบียนบ้านตัวจริงนะครับสาม ใบเกิดของเด็กนะครับ เป็นตัวจริงด้วยนะครับสูติบัตรนะครับของเด็กด้วยนะครับ แล้วก็ ทะเบียนสมรสของพ่อแม่ นะครับ แล้วก็พ่อแม่เนี่ยก็ต้องเป็น ใช้บัตรประชาชนจริงไปด้วยนะครับ แล้วก็กระบวนการค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็จะมีการเซ็นรับรองนะครับของบุตรด้วยนะครับนะก็ แต่กระบวนการการถ่ายรูปการสแกนลายนิ้วมือเหมือนกันกับผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ของเด็กก็จะมีผู้ปกครองนะครับในการลงลายมือชื่อรับรองว่า เป็นลูกจริงๆนะครับ เป็นลูกจริงๆนะครับ ก็หลายๆครั้งนะครับ เห็นทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามีการแอบอ้างก็มีนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับหลายๆคนนะครับที่ จะพาลูกๆนะครับไปทำ บุตรของเรานะครับ ก็คืออายุไม่ถึง 18 ปีนะครับนะก็ต้องเตรียม หลักฐานให้พร้อมนะครับ ก็คือย้ำนะครับก็คือจะต้องเป็นตัวจริงเท่านั้นนะครับนะก็ หวังว่านะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาให้ความรู้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ